สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า บ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติ แนวทางลาวพัฒนาฮานอย รัฐบาลไทยกับมีให้เส้นเดียวกันจ้า มาตามกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันศุกร์วันที่9เดือน8จ้าเดือนสิงหาคม 2567จ้าก่อนสิไปรับชมนิเคอิมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่8จ้า วันที่8เดือน8สำหรับนิเคอิของวันที่8เมื่อวานนี้แนวทางของเราผ่านไปเราจะโอ้โหใต้ยางเขียด สำหรับรอบเช้า65วิ่งรูดพ้นของรอบเช้าออก810ล่าง48สำหรับรอบบ่าย3กับ2วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนออก115ล่าง47สำหรับ15อยู่บ่ายอยู่เช้ามาออกบ่ายเนาะสำหรับรอบเช้าของเฮา5115ไปเขานี่วีก่อนเนาะจ้าโอ้โหถ้าพี่น้อง FC จะได้ นำไปเป็นแนวทางของนีวีก็ยินดีอีกรอบหนึ่งจะสำหรับ1551ถ้าจำบ่ผิดจากตัวเน้นเลย ส่วน1551อยู่รอบบ่าย แนวทางของเราอยู่รอบเช้ามาออกรอบบ่ายเนาะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดสลับถือว่าได้อยู่เนาะจ้ะ โอ้บ่ค่อยมีหยังหลายมากมายเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิมื้อนี้เนาะจ้ะรอบเช้าจะบน10รอบบ่ายบนออก15รอบเช้าล่าง48รอบบ่ายล่าง47เบิด ช่วงนี้ถือว่าเจอทางยากกันแล้วล่ะสำหรับนิเคอิของเฮา กาเบิ่งไว้เป็นแนวทางจากอย่างที่เคยแอดย้อยเคยอธิบายไปเลยจะส่วนแนวทางนิเคอิช่วงยากกะยากช่วงปังกะสิปังจากแนวทางกะมีเข้ามีรุดเป็นเรื่องปกติเนาะจ้าแอดจอยกะคำนวณให้ไปตามสูตรถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือปล่อยผ่านได้จ้า ถ้าเจอช่วงยากกะยากอย่างว่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลุ้นกันต่อจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น09วิ่งลูด รอบเช้าจ้า จับคู่0มีเมื่อวานออก01มื้อนี้ตัวเดิมขอตัดทิ้งไปละกันจะถ้ามักถ้าชอบ01นี่ ตามได้จ้ะแต่ว่ารู้สึกว่า01นี่ถือว่า ยังเลขสวยอยู่เด้อ0110 08สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะ05 07 09สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จับคู่91 95 97 94 98สำหรับรอบบ่ายวันนี้เด่นไปที่76วิ่งรูดจ้ะ จับคู่เด่น7วิ่งรูด7รอบบ่ายมี70 78 74 75จ้ะ วันออก74อ่ะ ขอ75 71 76สำหรับเด่น6จับคู่64 61 60นะ60ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้จ้ะพอไอ้จอยจับใส่60สิได้อยู่รอบบ่ายแต่ว่ารอบบ่ายรอบเช้าบ่ได้จับใส่จ้ะ60คู่เด่นสบาย อย่าง79 79รอบเช้าจ้ะ97เด่นเช้าบ่ายแต่ว่ารอบบ่ายไอ้จอยบ่ได้จับใส่79อ่ะถ้ามักถ้าชอบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะนี่คือแนะนำเพื่อเป็นแนวทางจ้ะ68 60 68ต่อด้วย65สำหรับตัวเน้นวันนี้ ขอเน้นไปที่64 68 7จ้าเน้นไปที่71 75 94 98 05 08สำหรับนิเคอิของมื้อนี้ตามนี้เลยจ้าเรียบร้อยกะประมาณนี้เลยตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดกะฝากจดไว้แค่ไว้ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้ามื้อนี้วันศุกร์แล้วก็ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจ้าขอให้มา เด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า